สวัสดีค่ะ รีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะ มื้อนี้กะ อยู่ที่นี่จ้า งานเกษตรอุดรธานีนะคะ จัดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ถึงวันที่เท่าไหร่ นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศข้างในนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ รอบนอกทุ่งศรีเมืองก็บรรยากาศอารมณ์แบบเหมือนงานทุ่งนะคะ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามาข้างในนะคะ ข้างในมันก็จะมีในส่วนของนิทรรศการแล้วก็งานออกร้านต่างๆนะคะ ของร้านค้าต่างๆนะคะ ตัวนี้แบบตรงเนี้ยแล้วก็มีอาหารน่ากินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ถึงวันที่เท่าไหร่นะ <laughs> ก็เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาถามคุณแม่ดีกว่า งานถึงวันที่เท่าไหร่คะ ถึงวันที่สี่กันยาใช่ไหมคะ อันนี้ร้านอะไรเอ่ย ไส้กรอกนะคะ มาจากที่ไหนนะคะ หนองคาย ไส้กรอกหนองคายเนาะ ห้าดาวเลยใช่ไหมคะ ก็คือมากินของที่นี่มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบ อันนี้อุบล
หมูย่ออุบลนะครับ หมูย่อแซ่
อันนี้ หมูยอแซบนี่ไง
จับยวนครับต้มเลยครับเส้นสดนะครับ
ก๋วยจับจับยวน
ไม่ต้องแช่น้ำครับ
เส้นสดอันนี้ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ
มีเส้นม้วนด้วยนะครับน้ำใสครับ
ร้านดังอุบล
ใช่ไหม
หอมน้ำซุปหนึ่งถ้วยหมูยออบแห้งนะครับผมอันนี้สำเร็จรูปเหมือนบะหมี่
อ๋อโอเคโอเค อุ๊ย อยากลองซื้อจัง
ต้มเลยครับ เส้นสดไม่ต้องแช่น้ำนะครับ
อยากลองซื้อวัสรัน
โอเค
สามสิบห้าครับสามห่อร้อยครับหนึ่งถ้วย
สามห่อร้อย
เอา
ใหญ่ๆ
เอา เอาหกห่อค่ะ
รวมกันได้ครับกับเส้นม้วนรวมได้
หก หกห่อ
มีน้ำใสด้วยนะครับเส้นม้วนน้ำใส
เอาก๋วยจั๊บไหมคะ
ไม่เอา ไม่เอา
อ่า
อ่ะ สองร้อย แต่อยากชิมหมูยอนะ เป็นคนชอบกินหมูยอ
หมูยอต้องให้ชิมครับ เดี๋ยวให้ชิม
อ๋อ ชิม ชิม
อ่า เดี๋ยวให้ชิมไม่ครับ
ชิมก่อนนะ เพราะว่าแบบ
อ่านี่จ่ายแล้วนะ
มันเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินหมูยอมากเวลาสั่งหมูยอสั่งทีละยี่สิบ
ได้เดี๋ยวชิมเดี๋ยวให้ชิม
ยี่สิบแท่ง
เดี๋ยวให้ชิม ชิม โอ้ร้อนๆเลยเนาะร้อนจริง อ่าเดี๋ยวให้ชิม
นี่นะคะ คุณลุงใจดีนะคะ
อ่า
มาจากอุบลเลยเหรอคะ
อ่า อุบลได้ครับตองเก้านี่โอท็อปหาดาวครับผม
โอทบหาดาวเด้อ นี่เด้อนี่ทุ่งเก้าเลยนะจ๊ะ
แมนโอท็อปหาดาวครับผมตองเก้าออกมาทางสารกลางใหม่
จ้า
อ่ารอบมั้งครับโอเดอร์
ขอบคุณนะคะ
ว่างห่อนด้วยครับ
ให้น้องด้วยได้ไหมคะ
ได้ได้เอามา นะ ไปยังกินเลยครับกินเลยเจ้านั่นเดี๋ยวให้ไหม
นึกว่า โอเคโอเค นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ
ครับ
มากินเด้อ
แซ่บครับหมูย่ออุบลหมูย่อตองเก่าครับ
อืม
ยี่ห้อตองเก่าครับ
เฮ้ย อร่อยจริง
บ่ใส่แป้งบ่ใส่แป้ง
ไม่ใส่แป้งด้วย
ครับบ่ใส่แป้ง
อืม
หมูย่อเฮาบ่ใส่แป้ง
อร่อยนะอร่อยนะ
รถเข็นอยู่นั่นนั่น
โอเค เดี๋ยว
นอนนอนอยู่นั่นตีตีตี
อร่อย
เออ
อร่อยจริงค่ะ อร่อย
เอาไป
เบิร์ด
ครับโอเค
สมคำ อร่อยมาก
ครับ
อันนี้เป็นชิ้นแบบไหนคะ เป็นชิ้นนี้เหรอคะ
ชิ้นคือหั่นจากนี่สิบไม้สิบ
ชิ้นสิบบาท
แล้วอันนี้
นี่นี่สองแท่งร้อยอันนี้แท่งละสามสิบคือเนื้อมตัวเดียวกันครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ครึ่งโลอันนี้สองขีดแท่งหนึ่งอันนี้ขีดหนึ่ง
แล้วนี่กี่บาทคะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอืม
จ้ะครึ่งโลใส่ตู้เย็นได้เหมือนกัน
เออจริงๆ
แต่นี่หั่นจากนี่ได้สิบไม้
จริงๆเราซื้อ ซื้อก๋วยจั๊บด้วย เราก็ต้องซื้ออันนี้ด้วยเนาะ
ครับถ้าถ้าเราต้องการใส่ก็โอเคครับแต่มันจะมีหมูยออบแห้งอยู่แล้วอยู่ตัวนั้นครับผม
อ่ะซื้ออันนี้ด้วยค่ะชิ้นหนึ่ง
เกียรติครับ
เห็นไหมพอได้ชิมปุ๊บก็ได้ซื้อปั๊บเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องชิมนะคะ
ครับ
<laughs> สแกนบ่ได้ เดี๋ยวนะ
ครับ
เอาใหม่
กี่ชิ้นครับ
เอาเอาชิ้นหนึ่งค่ะ เอาไว้ใส่กับ
ชิ้นหนึ่ง ได้ครับไปใส่ก็กระจับ
กับก๋วยจั๊บนี่แหละค่ะ อืม
ได้
อืมมาแบบอร่อย อร่อย อร่อยจริง
ครับขอบคุณมากครับ
คือเป็นคนที่ชอบกินหมูยอ
ครับได้ครับอร่อยบอกต่อเลยครับผม
อร่อยบอกต่อนะ ของที่ไหนนะคะ คุณลุง
อุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานียี่ห้อ
หมูยอตองเก้า
ตองเก้านะคะ
แบรนด์นี้ครับผมตองเก้า
นี่นะคะ ไปแล้วนะคะโอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ซื้อจริงชิมจริงแล้วจ้า อันนี้ อันนี้กลุ่มรองเท้าบ้านผักตบ อันนี้อยู่ที่อุดรเราเองนะคะ คือพี่ก็ใช้ อันนี้ใช้เองเหมือนกันทนมาก ยี่ห้อนี้สุดๆ เป็นหนังแท้ แล้วก็นิ่มด้วย อ้าว นี่ไง สวัสดีค่ะนึกว่าอยู่ เมื่อกี้โปรโมทให้นะคะพี่
นี่แหละครับ ครับ
ช่องรีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะ
ครับผม
วันนี้มาออกร้านเป็นไงคะ
ก็ได้อยู่ครับ
ช่วงนี้ รายได้ดีนะอะที่ถ้าเกิดว่ามีคนอยากไปดูที่ที่
ครับ ที่โรงงานก็ได้ครับ
ที่ร้านที่ที่ไหนคะ
ได้ครับ ที่บ้านมักตบครับผมใช่
บ้านผักตบทางไปสกลนคร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เอ่อ เปิดก็สามโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับผม หยุดทุกวันอาทิตย์
หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ
วันเสาร์ก็เปิด
วันอาทิตย์อย่าโพไปเด้อเพลินมาอยู่ นี่ก็สั่งสั่งตัดรองเท้าที่นี่นะคะ
ครับ
สั่งตัดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ใช้ทนมากยังยังยังใช้อยู่เลยค่ะ คู่นั้นยังไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวว่างก็จะมาทำใหม่ ไปแล้วค่ะพี่ อันนี้ร้านรู้จัก เพราะว่าอุดหนุนเคยอุดหนุนรองเท้า อันนี้จากไหนคะ
รถสะอาดจ้า
อุ้ยบ้านโน้นสะอาดอำเภอโนนสะอาดบ้านเฮานี่บอกค่ะ
จ้า
อ๋อ
ของดีเมือง
นี่ของดีเมืองอุดร อันนี้กระเป๋าใบใบเท่าไหร่คะนี่
ร้อยไอ้สองร้อยจ้าไปนั่น
สองร้อยไม่แพงนะจ๊ะกระเป๋ากระจูดใส่จน
อ่ะแล้วเขาสุขภาพก็มีจ้า
เบื่อไปเลย รองเท้าก็มีนะจ๊ะรองเท้าคู่ละร้อยสี่สิบบาทเนาะมีไซส์ต่างๆเนาะ
รองเท้าผักตบชวานวดฝ่าเท้า
อืมอ้าวแล้วผักตบนี้เอามาจากไหนคะ
อันนี้ของงูจ้านี่
บ่อันนี้อัน
แต่เสื้อกกนี่
เสื้อกกเนี่ย
จ้านวดสะอาดจ้าเขาปลูก
เฮาผลิตเอง เฮาปลูกน้ำเฮาปลูกน้ำผลิตนั่นทรงทรงไปทรงใดแน่ค่ะ
จ้า ไอ้กระส่งแลนก็น้ำหัวเขาจ้ากับลูกค้ากรุงเทพแน่
อืม โอเคนะ
กับต่างจังหวัดนิดหน่อย
อ๋อค่ะ นี่นะอุดอุดหนุนบ้านเฮานะคะเนาะกระจูดกระจูดผักตบเนาะจ้ะ
จ้า
โอเคไปจะไปร้านใหม่ อันนี้อันนี้หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ไหนเนี่ย อันนี้มาจากไหนคะ มาจากจังหวัดอะไรคะ บุรีรัมย์เนาะก็จะเป็นพวกแบบไม้ต่างๆเนาะอันนี้เดี๋ยวเออดีมากๆเลยนะคะ นี่ใครใครต้องการหาสินค้าเนาะอันนี้ที่ไหนเออร้านอุ้ยผ้าใยกัญชงค่ะ ใครที่ชอบเกี่ยวกับพวกผ้าพื้นเมืองนะคะใยกัญชงมีสวยเก๋มากเลยนะคะ จากที่ไหนคะ มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ ผ้าใยกัญชงนะคะ อันนี้ผ้ากลุ่มทอมัดหมี่ย้อมครามบ้านนาบัวบ้านนาบัวอยู่จังหวัดอันอย่างจาก อุดร อำเภอเพ็ญเนาะอันนี้ของอำเภอเพ็ญบ้านเฮานะคะ อืมสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้คงไม่ใช่บ้านเราอันนี้อันนี้คงจะเป็นที่ ที่ไหนเนี่ย แต่ว่าเป็นระดับสี่ดาวเลยนะเป็นเป็นมุกนะคะอันนี้ก็มีเครื่องประดับด้วยนะคะมีเสื้อผ้าด้วยอันนี้รังนกจากอยุธยาเลยจ้า แพ็คละร้อยห้าสิบบาทเหรอคะ
ค่ะ ซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ
แท้ๆเลยนะคะ
โอ้แท้ๆเลยค่ะ
นอนน้อยมาชิมได้
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะทำ
ตาค้าง
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น พวกไม้นะคะ
ได้ค่ะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ มาโซนของมาโซนของกินคนอาหารบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนิทรรศการนะคะดูต่างๆมีปลามีโน่นมีนี่นะคะงานเกษตรจริงๆนี่ไง อะไรนะอันนี้ เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าหลากหลายแบบเครื่องสีข้าวก็มี อาหารรู้สึกแอดแอดมินจะพาไปกินอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้หิวจ้ะหิว อันนี้กับขนมจีนแม่ละมุนนะคะขนมจีนไข่เจียว
ปัตตานี
ไหนคะปูปัตตานี อ๋อปูปูแพปูจากปัตตานีเลยนะจ๊ะมาไกลเลยเนาะ อันนี้ชิมค่ะเขาให้ชิม ชิมชิม ชิมเร็วชิมเร็ว อืม อืมชิมเลย อืม อืม อืมอ๋อ
ขนมจีบค่ะ
อืมจุดตลาดภู
สองไม้ค่ะ
ใส่กระเทียมเจียวไหมครับ
จัดขนมจีบไปแล้วจ้า เราต่อไปเลยนะคะ นี่อันนี้น้ำตาลโตนด อันนี้ก็ซื้อใช้ที่บ้านประจำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ทอดมันปลากายนะคะ ปลากายแท้ๆเลยใช่ไหมคะ
จ้า ทำวันต่อวันเลยจ้า
อะไรนะคะ
ทำวันต่อวันเลย
ทำวันต่อวันเลยเอาเอาเนี่ยค่ะ หืม ปลาไข่เหรอ ปลาไข่ใครอยากกินปลาไข่หาหายากก็มากินที่นี่ได้นะคะอย่าซื้ออันนี้ <laughs> ชอบกิน
เอาเท่าไหร่ดีจ้า
ขายยังไงบ้างเอาเอาสี่สิบบาทค่ะ
ได้จ้า
นี่เราก็สแกนค่ะสแกนง่ายๆเลยนะคะ ขอให้มีตังในบัญชีค่ะสแกนได้เลยจ้า มาจากไหนคะเนี่ย
พิโลกจ้า
ฮะ
พิโลกจ้า
พิษโลกของดีเมืองพิษโลกนะคะ ปกติอยู่ที่พิษโลกนี่ขายตรงไหนอะคะ ขายขายที่ไหนของพิษโลกอะคะ
แหม่ถนนคนเดินพิโลก
ถนนคนเดินพิษโลกเนาะนี่นะคะไปแล้วนะคะ ซื้อร้านละนิดร้านละหน่อยจะไม่ต้องซื้อเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน
ไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ
<laughs> นี่นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ อันเนี้ยอันอันนี้ก็ชอบซื้อกินเมื่อก่อน ลองชิมตอนนั้น มันเป็นโรตีเป็นโรตีอะไรนะ <laughs> ค่ะ ก็ชอบกินเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ อุ้ยกะปิ
คนได้ไหมไก่วิดีโอคนได้ไหม
คนคนค่ะ ตอนนี้ถ่ายคนด้วยค่ะ อร่อยเลย อุ้ยอุ้ยน้ำปลาหวานบอกได้แล้ว ต้องจัดน้ำปลาหวานแล้ว นี่นี่จากพัทลุงเลยทีเดียว
เดินเข้าอ่ะหนูคิดว่าหนูต้องซื้อน้ำปลาหวาน
ต้องชิมก่อนนะ อันดับแรก
อะไรนะ
ต้องต้องชิมก่อนนะ
ไม่ไม่จริง
ไม่ชิม
โบสอบกินไม่ได้
อ้าวเหรอ <laughs> เพราะว่าอร่อยอยู่แล้ว
ไม่โกหกไง
ฮะ
อร่อยอยู่แล้ว
<laughs> อร่อยอยู่แล้ว เอาอันนี้อะไรคะ
น้ำปลาหวานอันนี้กะปิหวาน
เอากะปิหวาน
กระปุกละร้อยว่ากระปุกสามห้า
กระปุกละร้อย แล้วก็
มะม่วงด้วยไหม
มะม่วงอันนี้อะไรคะ เขียวขมิ้น
แก้วก็ไม่ค่ะ
เอ้ยแก้วเขียวขมิ้น ไปตั้งชื่อใหม่ให้เขาอีก เอาแก้วขมิ้นค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
โลโลละห้าสิบ
โลนึงได้กี่ลูก
สามมั้งสามมั้งคำว่ามั้งด้วยนะ
มั้งด้วยนะ เอาเอาเอาโลนึง
ไอ้ปอกไม่ปอก
เอาปอกค่ะ กินเลย
เอาเอาเหมือนเอาเหมือนกันอีกชุดหนึ่ง
เอาเอาเอาเหลืองไม่เหลือง
ฮะ
เอาเหลืองไม่เหลือง
เอาเหลือง เอาเหลืองไหมเอาเหลืองไหม
สามก่อน
เอาเหมือนกันอีกชุดหนึ่งนะคะรวมเป็นสอง
นี่นะคะ เดี๋ยวเราสั่งไว้แล้ว อร่อยแน่นอนใช่ไหม รับรอง
ไม่อะค่ะ
ไม่อร่อยนะคะ ไม่ต้องมาซื้อนะคะ ร้านนี้ไม่อร่อย <laughs> ทุกคนไม่ต้องอร่อยนะคะ
ค่ะ
โอนได้ไหมคะ
โอนเท่าไหร่คะ ชุดเท่าไหร่
ชุดละร้อยห้าสิบเสียนะ
อ่ะ ไม่แต่ว่ามันต้องชั่งอันนี้เปล่า
ปอกเลยไหม เออซอยเลยไหม
ซอยเลยปอกเลย สามลูกนี่เยอะเหมือนกันนะ แต่ก็เขาก็คงกินกันอะนะ
คนใจยานะคะร้อยห้าสิบ
นี่เราก็สแกนเลยจ้า
สีอย่างดี
กะปิก็อย่างดีนะจ๊ะ ถึงวันที่สี่กันยาต้องมานะ
ปอกเลยนะ
ของกิน นี่นะคะ นี่กะปิหอมๆเลย
เอาตัวเล็กมาที่
แหม แม่ค้าก็พูดไปงั้นแหละ แม่ค้าก็ให้ชิมอยู่ดี
ตักออกมาข้างนอกนะคะ
ตักออกมาข้างนอกเดี๋ยวโควิด
พี่จับเองมือเปื้อน
ต้องสองคนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทั้งถ่ายวิดีโอทั้ง ทั้งจะชิม อืม อ่ะ
ให้ตักเองเลย
ตักแล้วเทใส่เหรอ อยากกินกุ้งอะ <laughs> อ้าว
นี่นะไม่ถนัด
อ่ะอ่ะพอพอพอ ว้ายเยิ้มแล้วแม่พ่อแม่พี่น้อง อืม อืม
เล็กไม่เอา
ไม่เอานะคะ
อืม
เอาหน่อยเออเอาไปนั่งทอดแน่
อืม กินกะปิก็ หอมเลย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ ของกินเยอะเลย พี่ฝากเอาหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะ ฮัลโหลค่ะ จ้า อ๋อ เดี๋ยวพี่แจ้งให้น้องเอาลงมาเลยค่ะ น่าจะ อ๋อ คงก็ต้องได้แหละ <laughs> แต่ว่าจริงๆถามว่าเสร็จหรือยัง ยัง ยังไม่เสร็จวันนี้เยอะ <laughs> วันนี้เยอะมากเลยเกือบเจ็ดสิบเคส อืม ใช่ เดี๋ยวถ้างั้นก็ ต้องตอนนี้เลยใช่ไหม อืม อ๋อ โอเค โอเค ได้ได้ เดี๋ยวพี่บอกน้องเขาค่ะ ค่ะ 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 นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นถั่ว อุ้ยชิมได้ค่ะ ต้องให้ชิมค่ะ ขอหยิบนะคะ อืม มาชิมอย่างเดียวเลยทุกคน อืม อืม อร่อย ชิมแล้วอร่อยจริง อืม ไม่มะม่วงหิมพานต์ อร่อยจริงทุกคน มาจากไหนคะ นครปฐมเลยนะคะ อืม มันเป็นของ ของดีเมืองนครปฐมอะค่ะ อืม อืม อันนี้มี มีให้ชิมด้วย แต่ละรสแต่ละรสนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน ตอนนี้แอดมิน ไม่มีมือเลยค่ะ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ มือหนึ่งมีโทรศัพท์อยู่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ยั่วๆไปก่อน จำแจม เดี๋ยวสปรินเตอร์เขากำลังจะเข้าไปเอา วันนี้เขาจะเข้าไปเอาเร็วนิดนึง อาจจะต้องเอาลงมาไว้ก่อนแหละ จ้ะ โอเค โอเค อีกประมาณสิบนาทีเขาจะเข้าไปเอา โอเค นี่นะคะอืม ของกินเยอะทุกคนคือเราจะกินวันเดียวก็ไม่ไหวนะเราต้องมาหลายๆวันนะคะเพื่อให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยได้สภาพคล่องนะคะอืมอันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูนะคะแบบแบบทอดน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็หมูยอนายเติมนะคะ นี่ก็อร่อยจากไหนคะ จากอุดรโอ้หมูยอของเราเองนะคะถ้าเข้ามาอุดหนุนได้นะคะมีมะพร้าวแก้วด้วย แล้วก็มีในส่วนของเวทีด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกธัญพืชต่างๆนะคะ นี่อันนี้เป็นงานถักนะคะ งานถัก มะม่วงกวนนะคะ นี่น้ำผลไม้ ก็ไข่เจาะไข่เค็ม มีเวทีด้วยนะคะโอ้โห เวทีนี้นะคะงานเกษตรแฟร์ ลุ่มน้ำโขงอุดรธานีนะคะทุกคน เนาะยังไงก็ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเมืองเรานะคะให้แบบว่า กลับมาสู่สภาวะปกติกันเสียทีเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลัดเลาะไปทางนี้นะคะ กล้วยนะคะอันนี้อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรคะ เล็บมือนางนะคะกล้วยเล็บมือนางนี่จะอร่อยมากนะคะ นี่อันนี้ก็ร้านผ้านะคะ อืม ก็หอยมุกหอยมุกค่ะ นี่จ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ในโซนของกินก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ได้บีไปโซนอื่นก็อาจจะได้พาเพื่อนๆนะคะ มา ชมนะคะหรือไม่ถ้าเกิดใครที่อยู่แถวๆนี้นะคะวันที่วันนี้เลยนะคะจนถึง จนถึงวันที่สี่กันยายนนะอย่าลืมมานะทุกคนนะ นี่ค่ะงานเกษตรแฟร์ งานเกษตรแฟร์ลุ่มแม่น้ำโขงนะคะมาจากทั่วทุกสารทิศเลยเป็นร้านดีร้านเด่นนะคะ ลองมาชมกันเยอะๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะ อย่าลืมมากันนะทุกคนมีต้นกัญชาด้วยอันนี้ด่างนะคะ มีใครขาต้นไม้ใครที่ชอบต้นไม้ก็มาได้นะคะ นี่ของกินเยอะแยะมากมายค่ะเมี่ยงคำก็มี วิธีแบบเนื้อของเราก็มีนะคะ โอเคค่ะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามให้เพจเราเยอะๆเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะได้ถ่าย คลิปวิดีโออื่นๆให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องฝากช่องแอดมินด้วยนะคะช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะเข้าไปดูได้นะคะคลิปนี้จะลง YouTube ที่ช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะแล้วก็ลงที่เพจนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าทุกคน เราจะมาหยุดที่ร้านนี้ค่ะเพราะว่าจะซื้อ จะซื้อขนมเบื้องค่ะขนมเบื้องแบบไส้เน้นๆ นี้นะคะ